อีเบล เมื่อไหร่มึงจะจ่ายค่าเช่ากู
ขอเวลาสิบห้าวันได้ไหม เดี๋ยวรวบรวมให้
นี่ นี่มันสามเดือนเข้าไปแล้วนะ กูไม่ใช่จิตอาสา ที่ดินของกูมีค่าทุกตารางนิ้ว และถ้าเกิดภายในสิบห้าวัน มึงไม่มีเงินมาจ่ายกู มึงเตรียมตัวขนของออกไป
เธอ ฉันว่าเราเลิกทำเถอะ ไอ้จิตอาสาอะไรเนี่ย
ทำไมล่ะ
เราทำงานหาเงินเพื่อมาช่วยสังคม แต่สังคมไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย แถมยังโดนดูถูกว่าเอาเงินมาใช้ส่วนตัวอีก
ฟังนะไนท์ เราช่วยเหลือสังคมอ่ะ โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอ่ะ เบเบลเชื่อว่า สักวันหนึ่งอ่ะ ผลตอบแทนนั้นอ่ะ มันจะกลับมาหาเราแน่ ถึงตอนนี้มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เชื่อเบลดิ
เจริญพร
หลวงพ่อครับ วันนี้ได้มีญาติโยมมาถวายน้ำดื่มและธูปเทียนให้แก่วัดเราครับหลวงพ่อ
อืม หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญกับโยมเบลด้วยนะ ที่นำสิ่งของมาให้กับวัดตลอด
ด้วยความยินดีค่ะพระอาจารย์ก็ เล็กๆน้อยๆค่ะ อะไรที่เราตั้งใจทำเพื่อสังคมแล้ว ก็ยินดีค่ะ
อืม ครอบครัวโยมเบลเนี่ย จนแต่กาย แต่ไม่จนใจ จงทำความดีไว้เถิด ถึงแม้สังคมจะไม่ช่วยเหลือกับครอบครัวโยมเบล สิ่งที่ครอบครัวโยมเบลทำไว้ มันจะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า เวลาอันใกล้นี้
สาธุ งั้นเดี๋ยวหนูพาเด็กๆไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ ได้
สาธุ
ไป
แม่ ดูลุงคนนั้นสิเขาน่าสงสารจังเลยอ่ะ ใช่ค่ะแม่
อืมนั่นสิ แต่เราไม่เคยเห็นเลยเนาะเดี๋ยวลองถามหลวงพ่อดู
อ่าหลวงพ่อนี่
อ่ะ
อะไรโยม
หลวงพ่อครับ ลุงคนนี้เขาเป็นใครอ่ะเขาผมมาตั้งหลายครั้งแล้วไม่เคยเห็นเลย
อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาเพิ่งมาใส่วัดนอนเมื่อคืนเนี่ย ถามอะไรก็ไม่ตอบไม่พูดไม่จาเลย
อืมนั้นเดี๋ยวหนูลองเข้าไปถามดูก็ได้ค่ะว่าแกพอจะจำบ้านตัวเองได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเราเราเข้าไปถามดู
ลุงคะ
ลุงคะลุง
ลุงคะ
คุณลุงไม่ยอมคุยอะค่ะ
ลุงอยู่ไหมคะ
รับไปเถอะโยม
ลุงอยู่ไหม
โยมเบลกับครอบครัวเขาเป็นคนดี อาตมารับประกัน
นี่ค่ะน้ำ ทานให้อร่อยนะคะ
ค่อยๆทานค่ะลุง
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ลุงลุง แล้วบ้านลุงอยู่ไหนเนี่ย บอกมาเถอะ เผื่อผมมีอะไรจะช่วยได้
ลุง ลุงเป็นคนรวย มีเงินเยอะแยะเลย บ้านลุงหลังใหญ่โตมาก อย่าบอกลุง ลุงแบ่งสมบัติ ลุงลุงไปเอาลุงมาทิ้งไว้ที่นี่
โอ้โหแม่ ชีวิตแกมันหนังซีรีส์จีนเลยนะแม่
อืม เนี่ยแหละนะคนเราไม่แน่นอน
แม่
ป้า
น่าสงสารเหมือนกันนะคะ
อืม
ลุงคะ คุณลุงคะ คุณแม่บอกว่าให้เอาขนมปังกับน้ำดื่มมาให้ค่ะ คุณลุงคะคุณลุง พอดีว่านะเบลให้เอา กินให้อร่อยนะคะคุณกินให้อร่อยนะคะคุณลุงไปนะคะ ใช่ค่ะ ไปเลย แม่ มีคนมาหา
อ้าวลุง มาหาถึงนี่เลยมีอะไรหรือเปล่าคะ
เขาบอกเงินที่ให้ไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
ลุงหิวข้าวลุงไม่มีเงินเลย มีแต่หนูเท่านั้นที่ช่วยลุงได้
ทำไงแล้วทีเนี้ย
ก็ช่วยเขาสิพ่อ
อ่ะลุง ก็เอาไปกินข้าวก่อนนะอ่ะน้องการ์ตูน ให้คุณลุงค่ะลูก
คนแรกหมดแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพคนที่สองวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ มีอยู่สามสิบบาท
สามสิบบาท
เออ
มันจะไปถึงกลิ่นอะไรวะ
กูหาตังค์ให้มึงได้แล้วว่ะเพื่อน
อืมไหนวะ
นู่นไงที่ไอ้แก่นั่นไง
มึงยังไหววะ ตัวสูงอย่างกับต้นตาลเมื่อลงวะ
โถ่ไอ้เหี้ย เรามีกันทั้งสองคนกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย ลุง ขอตังค์กินเหล้าหน่อย
ลุง ลุงไม่ให้ ลุงจะเอาไปกินข้าวซื้อยา
เอาหน่อย
ลุงไม่ให้
พูดไม่ให้เหรอ
อย่าอย่าทำลุง
จะให้ไม่ให้
ลุงไม่ให้
เอา มา
อย่า อย่าทำลุง
ให้ไหม
ลุงลุงไม่ให้
เออ
กูถามว่ามึงจะให้ไหม
ลุงไม่ให้ ลุงจะไป อย่า
บอกดีๆก็ไม่ฟังเลย ไปแล้วเว้ย เอ้ย
ต้องขอขอบใจโยมเบลนะ ที่เป็นธุระจัดงานศพให้กับนายโยง
ยินดีค่ะเพราะว่าเราก็ช่วยเหลือศพ ทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็เราบริจาคลงให้ตามที่ต่างๆอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ถือว่าทำให้แกครั้งสุดท้าย
ก็สาธุขอให้เจริญหน้าที่ในการงานแล้วกันนะ
สาธุครับ
ตาแกก็ดีเนาะ เจอคนดีๆแบบพวกพี่
ก็ถือว่าครั้งสุดท้ายเนาะ
แกไปสบายแล้วล่ะ
เลว เลว เลว
มาไงเนี่ยลุง
ลุงจะมาขอบใจหนูที่คอยช่วยลุงมา
อะไรเนี่ยลุง เอ้า เอ้าลุงไปไหนวะ
ข้าพเจ้าชื่อ นายประสิทธิ์อัครวงศ์ทอง ขอมอบเงินในเช็คฉบับนี้เป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาท ให้กับผู้ถือหนังสือฉบับนี้ของข้าพเจ้า เพื่อเป็นการตอบแทนที่ดูแลข้าพเจ้าตลอดมา ลงชื่อ นายประสิทธิ์อัครวงศ์ทอง